โอเคเขารออีกรอบหนึ่งอ่าวนมาดีแคบๆครับแคบ
พูดดังๆเด้อ
เฮ้ย
เฮ้ย
โบ แคบแคบแคบอีกแคบอีกให้เป็นวง ทำวงให้เป็นวงครับ ดีขึ้นอะไรนะ นี่ฮะ
ว่าเผือกไม่มาไม่มีน้ำเย็นๆถังใหญ่ๆเลย
ดูดูการเปลี่ยนแปลงตัวนี้ครับเริ่มเดินดี โอเค โอเค
อ่าไปหาแม่
น้องแอร์อย่าให้มันนำหน้าลูก
แล้วแม่ก็ลืมใช่ไหมหมวก
อย่าให้หมามันนำหน้าเรา
เขาบอกผมไม่ได้เข้า
เดินเดิน
เดี๋ยวมันจะไม่มีระเบียบ
ผม
เดินตอนนี้คนเดินรอบนอกครับเริ่มรักษาระดับตัวเองครับให้หนาขาหน้าขวาหมากับขาด้านซ้ายคนนะฮะเดินเสมอกัน หมาเดินช้าครับเดี๋ยวข้างในนิดนึง หมาเดินเร็ว ขึ้นนิดนึงเขาหยุดก็รู้นะครับ
เข้าเลยค่ะพี่
พยายามรักษาระดับคือให้เขาอยู่ด้านซ้ายเรานะ ขาหน้าขวาหมากับหน้าซ้ายคนจะเดินเสมอกัน นะครับ เอ้ย เดิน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 พี่เดินครับเดิน โอเค เดินเลยครับเดินไม่ต้องกลัวครับเดินอย่างเดียว
อย่ายาวโอ๊ยอย่ายาว
ขยายวงกว้างครับ
อย่าเออให้มันแบบว่า
แกไม่กลัวคนอื่นเขากลัวอยู่
ไผ่ไผ่ไปไหนบ้าง
แจ็คแจ็คก็ตรงมือซ้าย
ไผ่ ดูตัวนี้ พี่ไปจุงโก้
เฮ้ยมีคนจะมาจูงโบ๊ะแล้วโบ๊ะ
ห้ามนำห้ามนำ
ขยายวงครับขยายวงกว้างก่อนขยายวงกว้างก่อนได้ผ่อนคลาย
โก้งโก้งระวังโก้ง
เดิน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 
กล้องคุณอะ
นู่นแขวนนู่นนู่น
ป้า เฮ้ย
เดี๋ยวนะไปเดิน
เอาไอ้คิมมาล่อไอ้บ๊อบ
แคบครับ มีพกไหม ตัวนี้ชอบเข้าเข้าเข้าพี่พี่ไปเดินก่อนเดินรอบรอบนอกก่อน เดินอยู่รอบนอกก่อนโอเคยืนอยู่เฉยก่อน ยืนอยู่เฉยยืนอยู่เฉยงั้นนะครับไม่ไปไหน อยู่วงไม้แคบครับ โอเค วงไม้แคบครับ ลาก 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 เป็นเบื้องต้นครับครั้งแรกของหมาคือจะมีการต่อต้านแบบนี้ฮะ แค่ลากนิดเดียวแต่คนส่วนใหญ่คือพอหมาปุ๊บ ตั้งอยู่กับหมาแล้วก็อ้อนวอนว่าขอให้หมดเลย โอเค ตอนนี้ครับเราจะวิ่งไปข้างหน้านะวิ่งไปข้างหน้าต่างคนต่างวิ่งเลยนะวิ่งเล่นอะไรกับหมาก็ได้ให้สนุกวิ่งเลยครับ วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เรียกเรียกเรียกชื่อมันแล้วก็
วิ่งไปวิ่งไปเล่นกับหมาให้หมาสนุก
ปากปากกระตุ้นกระตุ้นเขา
เล่นกับหมาให้หมาสนุก เล่นกับหมาครับทำตัวลง
ดูไหมมันบอกให้วิ่งให้สนุกมันกลับมาแล้ว จ่าฝูงดูมา
โบแรงเยอะเนี่ย
อ่าชมชมเขาเลยชมเขาเลย ลูบตัวเขาเลยครับชมเขาเลย ลูบตัวชมเขาอ่า
เสร็จแล้วลูบตัวเขานิดนึงครับชมเขาครับ
อย่าลูบหูบ่อยนะอย่าลูบหูบ่อยลูบหูมันจะลูบ
หัวอะคะ
ใช่เอาหัวคอ ลูบที่คออ่า ถ้าลูบหัวเดี๋ยวหูมันจะลูบแล้วมันจะ
เขาลูบตัวเขานิดนึงเก่งมาก
หมาหอบ คนก็หอบอะ
อ้วนหมดแรงเปล่า โอเคเดี๋ยวเราไปที่มุมร่มๆกันดีกว่าครับ เดี๋ยวแดดสงบแดดร่มแล้วค่อยมาใหม่กินน้ำกันก่อนครับ กินนิด